ทอดเลยสิ
แม่น
เออมันก็แซ่บเขาว่า
กรอบดีเด้ วันนี้เฮ็ดแต่จั่งซั่น
ไอ้เจก็เฮ็ดแต่ทอดแต่บ่มักมัน
หนูทอด
เป็นอันนี้เป็นอาชีพเสริมแม่นบ่ คือเป็นเฮ็ดเป็นฟาร์มจิ้งหรีดกับ
ที่ไปเบิ่งฟาร์มใหญ่เด้อพุ่นข้างในเลี้ยงเลยระบบไฟ เดี๋ยวเพิ่นเอาห้องเย็นอยู่ข้างในของหมู่เจ็ด
โอ้
ประมาณ 40-50 คอกแบบนี้
ป๊าด
ของน้าน้องสาวเมียพ่ออยู่ในบ้านนี่ เราเลี้ยงจนอ้อมเฮือนเรา
เขาเรียนปริญญามาทั้งผัวทั้งเมีย เขามาเลี้ยงมันก็ดี
โอ้ มาเลี้ยงจิ้งหรีดกับแมงสะดิ้งเนาะ
จ้ะ เขาก็อยู่
โอ้ พู้นล่ะ พู้นล่ะ เบิ่งดูครับ ป๊าด
มื้อนี้บ่ได้เฮ็ดงานติ
เข้าค่ำค่ะ
ได้มีโอกาสมาถ่ายทำครับผม วิถีชีวิตบ้านๆ นะครับ ฟาร์มจิ้งหรีดนะครับผม
ม่วงแก้ว
ฟาร์มแมงสะดิ้ง จิ้งหรีดกับแมงสะดิ้งอยู่นำกันครับพี่น้อง นับได้จักปล่องนี่ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า 10 10 คอกนะครับผม เบิ่ง ที่เห็นว่าแผงไข่นี่ เพิ่นเอามาให้มันส้นเด้ครับผม เพิ่นเอามาให้มันส้นนะครับ เบิ่ง สะออน สะออน ดู เพิ่นได้เอาออกแล้วเด้ครับนี่ เพิ่นได้พันธุ์แล้วเพิ่นก็เอาออกนะครับผม แล้วทุกตัวมีแต่ไข่ การันตีได้เลยว่ามีแต่ไข่นะครับ เบิ่ง สุดยอดครับพี่น้อง เอ้ย เบิ่งเนี่ย เป็นแนวเดียว
มาเบิ่งยามจับแมงสะดิ้ง
เอ้ย
ไปอย่างนั้นน่ะ
นะครับ สุดยอดเลย
40 กว่าไป
ครับ
40 กว่าไป
ให้ผมน่ะ โอ้ อันหลายแล้ว
ให้ลูกไม่อ่อน
ครับ โอ้ สะออนฟาร์มนะ เบิ่งเขาเจ้าเอาให้เพิ่นส้นเนี่ยครับ นี่เบิ่งนะครับ มันสิเป็นชั้นไข่นะ แผงไข่เฮานี่นะครับผม เฮ็ดง่ายๆ บ่ได้เฮ็ดยากนี่ครับ เลยถ่ายทอดเป็นคลิปวิดีโอมาให้รับชมกันนะครับผม วิถีชีวิตบ้านๆ ฟาร์มนะครับผม ฟาร์มจิ้งหรีดกับฟาร์มแมงสะดิ้งเนาะนะครับผม อยู่บ้านหยังก่อแม่นี่ บ้านหยังนี่
หนองไฮหมู่ 11 จ้ะ
บ้านหนองไฮหมู่ 11 ครับผม เป็นฟาร์มนะครับผม ฟาร์ม ชื่อฟาร์มหยังก่อแม่
น้องพร น้องพรฟาร์ม
นะครับ ชื่อน้องพรฟาร์มนะครับผม ผู้ใดสะดวกมาเบิ่งศึกษาดูงานนะครับผมนะครับ ก็ฝากพี่ๆ เพื่อนๆ ในช่องทาง YouTube นะครับผม ก็ผู้ใดอยากเบิ่งงานนะครับผม ศึกษาดูงานนะครับผม วิธีการเลี้ยง อาหารก็จะเป็นรำนะครับผม ก็จะเป็นฟักทองนะครับผม ใบกล้วย ตามวิถีชีวิตธรรมชาติบ้านเฮา แต่ว่ามีไข่ซุตัวเด้ครับพี่น้องนะ พร้อมเอาออกจำหน่ายแล้วครับผมเนาะ อันนี้ก็เป็นไหมครับ เขาจะกินนะครับผม นี่เป็นฟักทองนะครับผม นะครับ ฟักทองนะครับ นะครับผม เขาก็จะกินของเขานะครับผม แล้วเขาก็จับ ก่อนที่จะจับนะครับ เพิ่นจะเอาฟักทองมาให้กิน ให้มันมันนะครับผม แล้วก็ตัวก็จะใหญ่สมบูรณ์นะครับผม เบิ่งอาหารการกินของเพิ่นนะครับผม ก็เลยถ่ายทอดมาเป็นคลิปวิดีโอให้รับชมกันนะครับผม อาจจะยาวนิดหน่อยนะครับ สำหรับในช่องทาง YouTube นะครับผม ครับก็จะประมาณนี้ครับผม อันนี้ชมหน้าตาของคุณแม่เจ้าของฟาร์มนะครับผมนะครับ ผมก็ได้มาขออนุญาตถ่ายทำกับเพิ่นเนาะ มาช่วงจังหวะเพิ่นจับพอดีเลยพี่น้องเอ้ยนะครับ จับสั่งขายครับผมเนาะ สั่งส่งนะครับ เบิ่ง ป๊าด เบิ่งดู ตาสะออนเนาะพี่น้อง อันนี้จิ้งหรีด เบิ่งผู้เพิ่นจับ เบิ่งดู เหี่ยแตกเหี่ยแตนพี่น้องเอ้ย นะครับ นี่แหละนะครับผม เป็นผลพลอยได้ เราเลี้ยงได้มันก็ได้เนาะทุกคน ต้องใช้ความพยายามสูงนะครับผม เลี้ยงดูอย่างดีนะครับ แล้วไข่มันเด้ครับแม่ ไข่มันบ่ได้ ไข่มันอยู่ไส
บ่ส่งได้ล่ะงวด
ปกติสิส่งเอาไข่ครับ แต่ว่า
อ๋อ
งวดนี้บ่เอา เพราะว่า
อ๋อ
ว่าจะเอามาเลี้ยงงวดแรกนี่ แมงอีหลีนี่
อ๋อ ครับ
เลยว่าเขาสิเอาไม้รองรับ ไอ้หยังก็ เขาสิเอาไข่เอานี่มาให้เลี้ยงเฮา อาหาร ลองเบิ่ง
อ๋อ
เลยบ่ได้เอาไว้
อันนี้อันที่พร้อมที่เอาไปส่งน่ะ มันเขาสั่งมันมานี่
จ้ะ
อ๋อ
มันจะเลี้ยงอยู่กัน คันเฮานั่นเฮาจะเพิ่มเลี้ยงหลาย เลี้ยงแต่น้อยจะไปก่อน
ครับ ครับ มื้อนี้พร้อมส่งนะครับพี่น้อง เพราะว่าเขาเจ้าสั่งก็เลยโละเนาะ โละชุดนี้ออกแล้วเอาชุดใหม่มาลงนะครับผม เพื่อที่จะเลี้ยงต่อนะครับผม ต่อยอดนะครับผม ตามที่จริงจะเป็นแผงไข่ อันนี้แม่เราบ่ได้เอาไข่ไว้เนาะนะครับผม เฮาก็เลยบ่ได้เบิ่งไข่ของน้องเพิ่นว่าพี่ที่เพิ่นไข่แบบใดแบบใด เพิ่นเอาฮังไข่รางไว้แบบใดแบบใด
ขี้เสียงไปใส่ข้าวใส่หยังงามงาม
ขี้มันเป็นปุ๋ยแม่นบ่ครับแม่
ไปใส่อ้อยใส่ข้าว
โอ้ นั่นนะครับผม นี่ครับ ประโยชน์มีหลายๆอย่าง เห็นบ่ครับ มันมีหลายๆอย่างนะครับผม ประโยชน์ของมูลของจิ้งหรีดเอาไปใส่ปุ๋ย ใส่ข้าวเป็นปุ๋ยนะครับผม ใส่อ้อยใส่หยังงามดีว่าซั่นนะครับผม บ่ได้ใส่ปุ๋ยยากว่าซั่นนะครับผม นี่ก็เป็นอีกอย่างหนึ่งที่เฮาบ่ฮู้นะครับผม เฮามาถามเพิ่น เฮาก็เลยเรียนรู้ไปในตัวนะครับ ประโยชน์มีหลายๆอย่างนะครับ ก็เลยมาทำเป็นคลิปนะครับผม คลิปยาวให้เบิ่งในช่องทาง YouTube นะครับผม ก็ยังไงก็ชอบก็กดไลค์กดแชร์นะครับผม ฝากติดตามในช่อง YouTube สายด่วนคนของประชาชนครับผม สวัสดีครับ